ชาลอตเนี่ยมีทั้งหมด3รหัสด้วยกันโอเคไหม เอาใจไป นะเอาใจใครล่ะ ขายบัตรหน่อยหนูสาว
พิมพ์รหัสมาได้เลยทุกคนปักหมุดให้แล้วนะคะแต่ละรอบใครอยากมาก็มาใครไม่มาก็
เข้ามาหน่อยอ่ะเข้ามา
ดูกลุ่มปิดได้นะคะ
เขากูออกให้ก็ได้
ใครมาดูกลุ่มปิดได้
แก้แผล
ไม่ได้กลุ่มปิดสิ ไลฟ์เฉยๆ
เอาแล้วก็ฉันอ่ะ ไม่เอาจบให้ฉันแต่
ดูฟรีทุกรอบ
ฉันไม่โอเคละ
กินได้มันมี
ใคร
ไม่ใช่
พี่บีบทำไม
จะหาให้
หรือว่าใครซื้อแล้วบอกหน่อยว่าซื้อแล้ว ใครที่อยู่ใกล้ๆมาได้ไม่ต้องมาทุกรอบก็ได้ เลือกรอบมาก็ได้
กูของคอมเมนต์ โปอุ้มรัก อยากให้อุ้มก็คือโป ที่เราพูดไว้คือโปอะไร
1 200 ใบ
ไม่ใช่มันมีรอบชาติพันธุ์อ๋อคือวันที่16ถ้าวันที่16อยากให้อุ้มชาลอต
พิธีกรคู่
เป็นพิธีกรคู่ที่อยากให้พี่ฟ้าอุ้มชาลอตนะคะวันที่16 399ราคา599เพราะฉะนั้น F กันมาเยอะแล้วจ๋าวันที่16นะ รหัส
มาแค่รอบชุดว่ายน้ำก็ได้ทุกคน
หวานปี เฮ้ย รำคาญว่ะไอ้พวกนี้ ตาฉ่ำ
พิมพ์มาก่อน
ไม่ได้งอนกันไงนะวิเงาจะมางอนเรื่องอะไรอะ งอนเรื่องอะไร เขาถามว่ามันไม่ได้
ตกใจหมดเลย อย่าวีน ตกใจว่ามาก้มหัวอย่างเงี้ยโอ้
โปรว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำ
อิงลอดไมฟิลิปปินส์มาบูไฮฟิลิปปินส์ ก็ถ้าอยากเจอเอางี้โปอุ้มรักอยากให้อุ้มอย่างที่ป๊าป๊าบอกว่า100
ไม่เห็นมีใครพิมพ์เลยสักคนหนึ่ง
บาท100 ใบนะคะคือวันที่16 เมษายนเราเป็นพิธีกรคู่กัน399แล้วก็599ความต่
เขาไม่อยากเห็นหรือเปล่าว่าไม่มีใครพิมพ์มาเลย
างก็คือ399มันก็599มันอยู่ใกล้กว่า399แค่นั้นแหละ โซนที่นั่ง
เพราะ599ก็จะติด ไกลหน่อย
รำคาญว่ะ
399ไกลหน่อย
โมเมนต์มองตา2 วิ อุ้มไหวไหมจะเป็นไรอุ้มไม่ได้อะอุ้มได้ก็ F มากันมา
ไม่เห็นมีใคร
F กันมาก่อนแล้วก็ไม่มีใคร
F เลยสักคนลง
F รำคาญวะ
ไม่มีใคร F สักรอบ
ไอ้พวกเนี้ย มันจะเอาแต่โมเมนต์แต่มันไม่ F กันมันไม่มีใคร F กันเลย มันมี299 499 399 599 111 500โอเคไหม หนาวไหมหนาว
โทรศัพท์ใครสั่นอะ ของพี่สั่นมั้ง
ทูหนาว
โทรศัพท์
บ้านคู่ไม้ยัง บ้านใคร
เอา
อันนี้นี่น้ำพริกอะไร
น้ำพริกอ่อง
อ่อง
อ่องหมู ใช่ไหม ข้าวหมูอ่ะ
มะเขือเทศเนี่ย
อ่อง
อ๋อน้ำพริกอ่องก็คือทำมาจากมะเขือเทศเหรอ
ใช่
มะเขือเทศกับหมู
ไม่ไหว
ลองกินก่อนจริงอร่อย
เอาแต่หมู
เออนิดนึงลองท้องท้องว่าง
เอาแต่หมู มีแต่หมู
คือแบบมันไม่ไหว
ท้องว่าง
ไม่มันไม่มีมะเขือเทศเลยนิดเดียว มันไม่มีรสมะเขือเทศ มันไม่ได้กลิ่นเลย
อันนี้ อ๋อมะเขือโอเค
บ้านครูเล่นน้ำอยู่หรือเปล่า
No
เพราะว่าเห็นเล่นน้ำอยู่
พูดไม่รู้เรื่องแหละ
ไม่เป็นไรก็อ่านเอาตรงปักหมุด
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้โทรหาป๊าป๊าแล้ว ป๊าป๊า ป๊าบอกว่าเอาอะไรก็เอา
ฮะ แจ็คช่วยด้วย พิมพ์ไม่เห็นมีใครพิมพ์มาเลยที่มีแล้วคนเปียกมาก
มาค่ะมาเจอกันค่ะทุกคนพรุ่งนี้นะคะรอบชูชาติพันธ์นะคะบัตรราคา
299กับ499ค่ะ
ส่วนรอบชุดว่ายน้ำอิงฟ้าชาลอตเป็นพิธีกรนะคะ
399 กับ 599
สรุปหนูเป็นพรุ่งนี้หนูเป็นหนูอะ
โนโนพรุ่งนี้ร่วมงานอย่างเดียว
แหมมันหลายงานนะเนาะก็คือพรุ่งนี้ชาติพันธุ์ฟังกันชัด รอบชุดชาติพันธุ์ 14 เมษายนนั่นก็คือพรุ่งนี้บัตร 299 499 อิงฟ้าและชาลอตก็คือไม่ได้เป็นพิธีกรแต่ว่าอยู่งานด้วยนะ
ร่วมงาน
แต่ว่ารอบชุดว่ายน้ำ 16 เมษายนอิงลอตเป็นพิธีกรก็คือ 300 999 แล้วก็ 500 999 งานนี้สำคัญมากๆอยากให้ผู้คน F กันมาเยอะๆเพราะว่าเป็นพิธีกรโอเคไหม
ไม่เป็นไรก็ถึงบอกให้ปักหมุดไงราคา
แต่ว่า รอบขวัญใจเชียงใหม่
พี่แชมป์
18 เมษายนก็คือ ชาลอตเป็นพิธีกรคู่กับ พี่แชมป์ ในราคาบัตร 1,100 1,111 บาทกับบัตร500 ก็คือ F กันมาเยอะโอเคไหมทั้งหมดมันมี3รอบทำไมไม่ F กันนะเป็นไรอะ ไม่ค่อยโอเคว่ะ มันมี3รอบก็คือ F กันมาได้เรื่อย
เฮ้ยไม่แล้ว
ไอ้
ขอบคุณค่ะ599กับ1
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะเอาอีกเอาอีก
กว่าจะขายได้แต่ละรอบ
มาเจอกันมาเจอกัน
กว่าจะมีคน F 1คนใช้เวลาไป10-20 นาที
บอกว่าพี่หมีช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยได้แล้วค่ะ
เราไม่ได้งอนกันเราไม่ได้งอนกันทำไมตุ๊มันก็ตกกะปิ ตกกะปิเป็นไรอะ พี่ฟ้าไม่เมาไม่เมาเมาอะไรอะ พี่หมีช่วยด้วย <laughs> พี่หมี เป็นไรอะ
ไม่ได้เป็น
มาไลฟ์เร็วๆก่อนไง
มาเร็วๆพี่หมีมาตรงกลางดิ ช่วยขายหน่อย
อยู่ต่างจังหวัด F ยังไง
F กลุ่มไม่มีกลุ่มปิดเนาะ
ไม่มีเพราะว่าเราไลฟ์ไง
ไลฟ์ปกติ
มาเจอกันดีกว่านั่งรถมาหากันเร็ว
15,000เอางี้20,000คนได้ไหมล่ะได้ปะล่ะ
ทำอะไรอ่ะนี่มาแล้ววางครู
20,000 มันกูบอกว่าทักครับ baby what's up เอางี้เอาให้ถึง20,000คน
นี่ตาอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าชื่นใจแล้ว
ขายบัตรวันนี้ได้สัก
พี่หมีมาตรงกลางเร็วๆเผื่อได้
1,000 ที่นั่ง
ไม่ได้ไม่ได้
20,000 ถ้า20,000 คนดูปั๊บ
ฮะ
ก็คือ20,000คนดูแค่นั้นแหละ ถ้า F
20,000ก็จะลงไลฟ์แค่นั้นแหละ
F ให้ดูหน่อยทุกคน F ให้ดูหน่อย
ตาหวานใครตาหวานล่ะ
คนไหนคนไหนตาหวาน
ไม่คุยแหละ
พิมพ์มาเร็ว
ไหนพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อยเท่ากับจำนวนทุกคน
หมด แล้ว
มี3รอบเลือกเลย
จานหนู
ชวนเพื่อนมาด้วย
มันหมดเลย
เติ
อย่าเพิ่งเติม
มเลยเติมเลยพี่มี่มันได้
ครบมันไม่ซ่าละ
แต่ว่าทำไมแล้วทำไมพี่หมี่ไม่มายืนตรงกลาง
ให้พี่หมีไปหาปูก่อน
ยืนอยู่เห็นตรงนี้อ่านเห็นเหมือนกัน
หมื่นจะ15,000แล้วอีกนิดนึงก็คือจะ20,000แล้ว ชวน
โปรวันที่16ชุดว่ายน้ำเรียนพิธีกรคู่ ถ้าถึง100ใบเหรอ ถ้าถึง100ใบจะม้วนหน้าโชว์
ในชุดว่ายน้ำเลยไหม
ไข่ม้วน หนูม้วน
หนูม้วนหน้าโชว์
เอาสิใครอยากเห็นชาลอตม้วนหน้าบ้างเร็ว
แต่ม้วนหลังงานนะ คือใครที่มาก็ได้เห็นไงใครที่ไม่ได้มาก็อดเห็นหนูม้วนหน้าไงแค่นั้นแหละ
ตกกะปิ
เอ้ยหอมอ่ะหอมอ่ะ
ทวนโปรอุ้มรักก่อนจริงๆก็คือพี่ฟ้าอยากให้ถึง200แต่ว่าป๊าป๊าบอกว่าเอาแค่100ใบ
โอ้
ป๊าป๊าบอกว่า
หรอ ไม่เอาเอาบ้าแค่100
วันที่
ใบเหรอ
เอา100ใบวันที่16ก็คือค่ะเราเป็นพิธีกรคู่กันรอบ 399แล้วก็5มันไม่มีใครพิมพ์ราคาเลยก็เลยงงไง
หน้าหนูก็ไม่ต่างกันฟิลเตอร์ติด มีแต่คนแซวไง
มีแต่ว่าแซวไปนู่นไปนี่แต่ว่ามันไม่มีใครพิมพ์ราคาเนี่ยพวกเราเริ่มไม่โอเคแล้ว
ชุดว่ายน้ำมาเร็วมาให้กำลังใจกันเถอะ
เป็นพิธีกรนะครั้งแรก
อุ้มระ
พิธีกรครั้งแรกในชีวิต
ป๊าป๊าจ๋าหนูเอ้ยหนูรักป๊า หนูดีบอกว่าหนูดีจะมาละ
พรุ่งนี้ไง
หนูดีบอกว่าหนูดีอะรักป๊าป๊ามากพรุ่งนี้หนูดีอยากจะมารดน้ำป๊าป๊าแค่นั้นแหละ
ต้นไม้
เสียหยุด อ่ะหยุด เติม
พิมพ์มาได้เลย
อ่ะ เธอมันมีตั้งเยอะ
ขอเปลี่ยนจากดวงเอ้ยทำไมเขาให้ดาวเยอะอะ
เอาไปบอกพนักงานเร็วๆ
เปลี่ยนจากดาวเป็นป๊าป๊าบอกอยากไปท่าช้างนี่
ไปบอก ใครจ๋า
พี่ณวัฒน์
ป๊าป๊าก็มาแก้กับเอ๋ โทรเลยไหม เม ป๊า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 
ขายบัตรขายบัตรก่อนขายบัตรก่อนทุกคนมาเจอ
ถ้าถึง
เอางี้
กัน
100 ถ้าถึง100ใบทุกรอบอยู่กับป๊าไป ป๊าไปด้วย
เออ
โทรเลย
ขายบัตรให้ได้ก่อน100 ใบ
นี่ นวัด
เปลี่ยนรูปแล้วเหรอ
โทรเลยจบ
ไม่รับหรอกดูอยู่
รับแล้วรับแล้ว
ป๊าป๊าไปไหม หน
หยุดไม่ได้ต้องไปต่อท่า
ูไป ป๊าป๊าหนูไปท่าช้างตอนประมาณ2
หยุดไม่ได้
ทุ่ม 2 ทุ่ม
หยุดไม่ได้คืออะไร
หนูไปท่าช้าง2 ทุ่ม
โอเค เดี๋ยวจะรีบกลับจากงานไปดูเวที เดี๋ยวจะตามไปท่าช้าง
ป๊าป๊าไปท่าช้างไหม
ไปกัน
ฉี่แตกเหรอ
น้ำ
ไปแฟนคลับทุกคนต้องไป
ฉี่
อ่ะโอเค อ่ะป๊าป๊าขายบัตรหน่อย
เดี๋ยวเจอกัน
ป๊าป๊าขายบัตรหน่อย
ขายบาทแล้วฟ้าขายบาทให้หน่อย เดี๋ยวเราได้มีตังค์ไปกินน้ำลำไย
<laughs> โอเควันนี้ถ้าใครไปก็คือเจอ
จะไปกินน้ำลำไยที่ท่าช้างต้มรอด้วยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีใคร เอาเป็นว่าวันนี้ งงละ
มาค่ะทุกคนมี3รอบนะ special สุดๆ
ไม่แต่เขาบอกว่าวันนี้ใครไปท่าทางก็คือเจอหนู
ขายบัตรให้ได้ก่อนค่อยไป
ขายบัตรให้ได้
เจอห
ท่าช้าง
ก่อน
นูและป๊าป๊าแค่นั้นแหละ โอเคไหม ไม่พี่ซันไปตรงก่อน 16,000เอางี้เอาให้ถึง 20,000 ไปเลยจบๆไปวู้ หัวจะปวด
ปิดขึ้น ลง
อะไรเอ่ย
เริ่มเลย
อะไรอะ
ลองย้อนไปดูดิย้อนไปดู
เออปิดลงไปขึ้น
อะไร ทำไม
จะเปล่าให้ขายบัตรเฉยๆไม่ต้องปิด
ต้องปิดไลฟ์เหรอ
ดู
ดูอะไรดูใคร พี่ซันไปเติมนี่โอ้ไม่ชอบแล้วไม่โอเคแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มามีไหมมีไหมพิมพ์เท่ากับจำนวนมาเลย
ปวดฉี่ว่ะ
ขอพิมพ์รหัสหน่อย
ไม่มีคนเอฟเลย
คือเราอะเอาจริงนะเราปักหมุดไว้ให้แล้ว มันมี3รอบ รอบชาติพันธุ์ก็คือพรุ่งนี้ฟังนะ พรุ่งนี้บัตร299แล้วก็499ฮะ โบเต้ ใครคือโบเต้ อะไรวะ พูดมาเลย เดินมาอย่ามาทำเป็น อะไร พรุ่งนี้นะคะบัตร299แล้วก็499นะจ๊ะที่รัก
ลูกก็ไปเอาอะ
ชุติพันธ์ชาติพันธุ์14พรุ่งนี้ คือพรุ่งนี้ มี2บัตร299 499แล้วว่ามะรืนคือ16เมษายนอิงลอตเนี่ยอิงลอต อิง แล้วก็ลอต
ฮะ
วันที่16เมษายนเพราะฉะนั้นช่วยกันซื้อบัตรด้วยนะจ๊ะเป็นพิธีกรคู่กัน
ให้มาให้กำลังใจเรามาแค่รอบชุดว่ายน้ำก็ได้รอบอื่นไม่เป็นไร
399แล้วก็599นะจ๊ะมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
แฟนคลับอิงล็อตต้องมาดูให้กำลังใจพวกเราสองคนในการเป็นพิธีกรนะ
เราถือว่าไหว้แหละนะจ๊ะแล้วก็รอบขวัญใจมันก็คือชาลอตแล้วก็พี่แชมป์เป็น
เฮ้ยนี่
ใครอ่ะ
พิธีกร
399เท่ากับ 1
เย้
เฮ้ย
อุ้ย
รำคาญมัน
เท่ากับ 100
399เท่ากับ100
โตอุ้มรักเพราะฉะนั้นวันที่19เขาบอกว่า
จบ
พี่ต้อง
ม้วนหน้าต้องมาแล้ว
ใครมั่วไม่เขาอยากให้หนูอุ้มชาลอต
อันนี้คือโปรอุ้มรักก่อน
อ๋อเหรอ
โปรโมหน้าเท่าไหร่เอากี่ใบ
เขาอยากให้หนูอุ้มชาลอต
จริงปะเนี่ย100หรอ บ้านครูโอนอยู่แล้ว
ไม่เขาโอนหนูแล้วเป็นไรอะ อย่ามา
โปรโมหน้าเท่าไหร่เอากี่ใบ
เขาโอนอยู่แล้วแหม
ก็เมื่อกี้หนูบอกว่า 100
ยายเต๋าอย่ามาว่ะ
อ่ะซื้อโปรโมหน้าอีก100 ใบให้น้องเร็ว
ไม่ใช่
ไม่โอเคนะ อย่าพูดอย่าพูดอย่างนี้อีกนะ
อ๋อพี่ฟ้า
เขาโอนอยู่แล้วเป็นไรเอ่ย
พี่ฟ้ามองตาหนูโอน20มองตาคือตรงนี้
โอน20คือโอนอะไรล่ะมันมี3ช้อย แล้วก็มีโอนขวัญใจเชียงใหม่นะคะก็คือชาลอตเป็นพิธีกรคู่กับพี่แชมป์ใช่ไหม
18 เมษา อ่าฮะ18 เมษายนนะคะ
อะไร
399แล้วก็599 โอ้ยโปรเยอะว่ะแล้วไม่โอเคแล้ว
ไม่ใช่ ขวัญใจ 1,111 บาทแล้วก็500
กับบทบาทนะ
หมดยัง
เอง
พี่ หมดยัง
มีโปรนอนไหมตอนนี้
อะไร
ฉันไม่ยอมไปหา
พิมพ์มาเลยพิมพ์มา
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เลย
บอกร้านเขาม
โอ้แล้ว
พิมพ์มาเลย
ี อาจจะไม่ไปเดินไปนะ
คุยก่อนไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อน
ไรอะไร
ทำงานก่อน
ฉันทำงานเต็มที่แต่ว่า ฉันจ้างเธอแต่ว่าเธอไม่โอเคนะฉันไม่จ้างแหละ
ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อนไปละไปละ
พิมพ์มาเลย รหัส
มีไหมมีมากกว่าบ้านคู่ไหม
เอาเร็ว
หรือว่าจะพิมพ์เพิ่มคนละใบก็ได้
รอบอื่นด้วย
กลับบ้านคู่ฉันเวลาอิงหลอดเขาสู้อยู่แล้ว
รอบอื่นด้วย หนาว
ก็แน่จริงก็ให้มันถึง20,000คนดูแค่นั้นแหละเพราะว่าตอนนี้มัน17,000
แล้วหนูไปกินข้าวเลย
ไม่
200 ใบได้ไหม
หิวไม่หิว
เมื่อกี้ไปประมาณ
ปวดท้อง
101 ใบแล้ว
เออ
พี่ฟ้าไหวปะแล้วเป็นไรไม่ไหวอ่ะอย่ามาหาเรื่องไม่ชอบ
ใช่ไหม
ถ้าไม่ไหวก็คือไม่ไหวอย่ามาหาเรื่องนี่ไม่ชอบอยู่แล้ว นะคะ
น้ำมันไหลน้ำในตัวเก่ง
ไม่ใช่ฉี่เนาะ น้ำมันไหล
เออ
ฉันนี่มีห้องน้ำปะ หนูไม่ได้ฉี่
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
อ้าวมาจับผิดกันงี้ไม่โอเคหรอกนะ
หมด
หนูไม่โอเคหรอก ฉี่บ้าเยอะขนาดนี้ไม่ เอางี้ฉันนี่มีห้องน้ำไหม
มี
ไปฉี่ก่อนได้ปะล่ะ กูฉี่
เนี่ยเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวจะลงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้จะครบชั่วโมงแล้ว
แต่นี่หมด
อ่ะอีกสอง
ก็มันก็ไม่เห็นมีใครเอฟอะไรเยอะแยะมากมาย
นาที2 นาที
บ้านกูไง
ชาติพันธุ์พรุ่งนี้เร็ว
ชาติพันธุ์พรุ่งนี้มาไหมทุกคน
มาดูอิงฟ้าด้วย
มันมี3รอบแหม พี่แชมป์มาพูดตรงกลางสิ
จริงๆทุกรอบก็ได้เจอหมดเลยนะ
เราพรุ่งนี้มีโชว์พิเศษด้วยนะ
โชว์อะไรอ่ะ
ไม่ใช่พี่แชมป์มาพูดตรงกลาง
อิงฟ้าลำ
พรุ่งนี้พี่ฟ้าลำด้วยเหรอ
มันมี 3 รอบพี่แชมป์มาเร็ว
ใช่พรุ่งนี้อิงฟ้าลำโชว์
เออพรุ่งนี้พี่ฟ้าลำด้วยนะคะ
แกล้ง
พรุ่งนี้ได้เจอควีนอิซาเบลล่าด้วยนะ
ลำจริงไหมเนี่ย
ใช่อิซาเบลล่ามาเดินด้วย
ไม่ พรุ่งนี้ใครลำ
พี่ฟ้าไง
ให้เธอลำโชว์ไง
แล้วหนูลำอะไร
หนูลำไง
ระบำลำฟ้อนฟ้อนขันดอก
ตอนเหนือ ตอนขันดอก
เอางี้อ่ะ
ฟ้อนเหนือ
โอเคอ่ะซูมไปที่พี่แชมป์
อย่ามาแกล้ง
เร็วๆ
พรุ่งนี้ได้เจออิซา
เร็วๆ
3 บัตร
เบลล่าด้วย
อ่ะ3รอบพี่ฉี่ได้ปะ ไม่ไหวแล้ว
เอาไปให้นางไปก่อนนะตลอดซูมออก
เดี๋ยวมา มัน
ดูเธอนะ
แม่นั่งนานก็หาว่าฉี่แตก
เออฉี่แตก
เดี๋ยวมาไปฉี่แป๊บนึง
โอ้ย โอ้โหอาชาลอตถือไว้
บัตรทั้ง3รอบ อยู่ราคาอยู่ที่ปักหมุดแล้วนะคะ
เอาเร็วมาทุกคนพรุ่งนี้มาดูนะครับอิงฟ้าเดี๋ยวควีนอิซาเบลล่ามาด้วยจะใส่ชุดชาติพันธุ์นะครับมาเดินนะครับสำหรับรอบชุดชาติพันธุ์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
พรุ่งนี้มีมอบรางวัลด้วยนะ
ใช่ ฮะ
รอบชุดชาติพันธุ์อ่ะ
รางวัลอะไรอ่ะ
เอาชุดชาติพันธุ์ยอดเยี่ยมมาเถอะ
หนูไม่เห็นรู้อะไรเลยยูไม่บอกสโคปงานเลย
ชุดชาติพันธุ์ยอดเยี่ยมไง
พรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่
ได้ยินเหมือนบอสเลยอ่ะ
ทุกคน
อ๋อไม่ใช่
รีบพิมพ์มาเร็ว299เท่ากับจำนวนนะครับเอาเยอะๆเลย
อย่ามาแย่งฟิลเตอร์หนู
อ่ะดูจ้าชาลอตไป
อย่ามาแย่งฟิลเตอร์หนูทุกคนพิมพ์รหัสมาเลยเร็วๆ พิมพ์รหัสมา
ถ้าพิมพ์อีก100 ใบจะให้ชาลอต
มอนหน้า
ลำ
หนูรำไม่ได้
พิมพ์มาเท่ากับ100เดี๋ยวให้ชาลอตลำให้ดูตอนนี้เลย
รำไม่ได้รำไม่เป็น
ทุกคนพิมพ์299เท่ากับ100มาตอนนี้เดี๋ยวให้ชาลอตลำให้ดูเลย เร็ว
ใครเขารำเล่นกัน
มาเดี๋ยวฉันลองให้ด้วย อย่าพึ่งเขาก่อน
กาฬสินธุ์เขาตีกันแล้วข้างนอกอ่ะ อ๋อไม่มีใครปิดประตู
อ่ะเธอคุยไปก่อน
มาเลยพิมพ์มาเลยไม่เห็นมีใครพิมพ์มาเลยไม่อยากมาเจอกันนะดิ ไม่อยากมาเจอดิ
อันนี้เพื่อใครอะไรอ่ะ
พี่หมี
ทุกคนพิมพ์299เท่ากับ100มาก่อนเร็วมา พรุ่งนี้โชว์อลังการมากเลยนะครับแสงสีเสียงจัดเต็มมากนะครับสำหรับรอบชุดชาติพันธุ์นะ
จัดงานที่ศูนย์นานาชาตินะคะ
ใช่
เชียงใหม่
น้องๆผู้เข้าประกวดปีนี้ PD นะครับแล้วก็แฟนคลับสามารถพิมพ์ให้กำลังใจน้องๆได้นะครับพรุ่งนี้ถือว่าเป็นรอบสำคัญอีกหนึ่งรอบเลย
และใครที่ไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ว่ามีเพื่อนอยู่ที่นี่อยากให้เพื่อนมาแทนก็ ซื้อได้เลย ซื้อให้เพื่อนมา
อะไร
เขาโดเนทกันไปแล้ว โดเนทไปไหนอะ โดเนททำอะไรอะ
ทุกคนเร็วครับมารีบพิมพ์เร็ว สงกรานต์เป็นไงบ้างสนุกครับ
แม่ถอดหัวไปนะได้เลยแม่แนท หนูรอนะ
Where she go she go to toilet ค่ะ ทุกคนพิมพ์มาเร็วมา299เท่ากับ100เร็วนะครับ299เท่ากับ100เร็ว
อยากกินน้ำพริกนี่อีกอะ
ไหน ไปจะไปเอาให้ดูไลฟ์ไปเลย
พิมพ์มาเร็ว เดี๋ยวพี่ฟ้ามาเข้าห้องน้ำอยู่ เอ็นดูทุกคนตัวเปียก แม่ขายให้ สำหรับใครที่อยากมาเจอน้องๆนะคะด้อมใครเมนใครนะมาให้กำลังใจน้องๆได้นะคะทุกคน มาให้กำลังใจน้องๆกันได้ น้องๆต้องการกำลังใจมากๆเลย
เร็ว
อยากซื้อก็ซื้อไม่พูดแล้ว อยากมาเจอก็มาเจอไม่มาไม่เป็นไร ใครได้ย้อนกลับมาดูก็สามารถพิมพ์ได้อยู่นะ
แต่พี่กันหน่อย
ฮะ ฮะ วันนี้สนุก แต่ถ้าเพื่อนมาจะสนุกกว่านี้
แต่พิธีกรซ้อมสิ
สวัสดีค่ะพบกับ รอบชุดว่ายน้ำฟินสุดของ Miss Grand Thailand 2023
Competition ดิฉัน
กูฉี่เลย
ชาลอตออสติน
ดิฉันนายสกุลลิปประพันธ์
ดิฉันชาลอตออสติน
เอาแก้วมาพี่ซัน
ดิฉันชาลอตออสติน
และอิงฟ้า
เอาพี่ซันเอาแก้วมาเร็ว
และอิงฟ้า
ร้านเขาไม่มี
ร้านเขามี
รับบทเป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้
ไม่มีพี่จะรู้มันบนห้างแม่
ถูกไหม
ไม่มีอะไรล่ะ ไม่ใช่ร้าน ตลาด
เสียงพี่นายเหมือนเสียงบอสมากอะ เฮ้ยหนาว ข้างนอกหนาวมากเลย
เอา
หนาว อย่าได้เดินไปเชียวหนาวมาก
เอ้ย ที่นี่มีร้านสระผมไหม แล้วหนูกลับเองได้ไหม
วันนี้เล่นน้ำสนุกสนานมากใช่ไม่มีหรอ
เอามาทุกคนกินมาหน่อยรอบชุดชาติพันธุ์เร็ว
พี่ซัน สักแก้วไม่มีหรอ
สุพรรณ
พิมพ์รหัสมาเลยไม่สิพิมพ์ราคามาเลย
เดี๋ยวไปจองอ่ะใช่ปะ
ใครจะมารอบไหน
Happy birthday สวัสดีจ้า
อร่อย ให้วันเกิด โบเอ
หนาว
หิวละ
เอ้ยหนาว
มีไหมมีไหมมาเจอกันทุกคน
ข้าวซอยมัน ข้าวซอยมันต่างจากก๋วยเตี๋ยวตรงไหน
น้ำซุป
พิมพ์100ก็หายเลย
อะไรวะ
inter fan เยอะมาก
อืม
มี inter fan ที่เขามาที่เชียงใหม่ด้วยนะ
นี่เหรอ
เมย์ขายให้เขาหน่อย
inter fan คำคำ
มะม่วงหวานไหม
ทำไมเขาส่งดาวให้เยอะจังอ่ะ
เขากดไลค์กดแชร์ กดใช่กด love
เหรอ
หนาวอ่ะ
พิมพ์มาเร็วพิมพ์มาพิมพ์มาเร็วๆ
อุ้ยหนาว
10ที่สุดท้าย แต่ละรอบยกเว้นรอบ ชุดว่ายน้ำเต็มแล้ว ใครจะมาอ้อนหน้างานไม่มีแล้วเพราะว่าให้ซื้อแล้วไม่ยอมซื้อ
ยัง
ก็ไม่ต้องมาดูแล้ว
หนาว
สรุปว่าอิงฟ้าพูดกันหนาว
พี่ซันไม่เหลือเลยเหรอ
หมดสนิททุกอันเลย โค้กไหมล่ะ
โทรไหม
โค้กว่าคิดก่อน
ร้านเขาไม่มีเลยเหรอมันเป็นไม่ได้เหรอ
ไม่มี
มี
มันบนห้าง
ฮะ เอาแล้วที่เราได้มาเยอะแยะมากมาย
วิแลก
หมดแล้ว
เหรอ
เปลี่ยนแล้วไปซื้อมาใหม่ เหลือรอบชาติพันธุ์กับขวัญใจแล้วนะคะ
หนาว
ชุดว่ายน้ำหมดแล้วนะ
ขวัญใจอิงฟ้าก็อยู่นะ
ใช่ ตอนแรกจะ ติดถ่ายงานแต่ว่า ตอนนี้อยู่แล้ว แต่ว่ารอบขวัญใจก็คือจะเป็นพี่แชมป์กับ ชาในการเป็นพิธีกรนะคะ
ห้ามหัวเราะนะ
ทำไม
ห้ามหัวเราะนะ
ใจหยุ่มกันบ้าง
ขอร้อง ห้ามหัวเราะบนเวที
จะพยายามนะ
โอ้ย หนาว
ทุกคนรีบมาเร็ว ทุกคนจ๋า
มีคนพิมพ์มาปะ พี่แซมมีคน
มีบ้านคู่อ่ะ
มีแค่บ้านคู่เหรอ
แล้วก็มี599คนหนึ่ง
101 ใบ
mission เราคือ200
มีม้ามีม้าหมดม้า
พี่สันแก้วไม่เบียร์หมดแล้วเหรอ
รอบชาติพันธุ์กับเชียงใหม่เนี่ยเหลือแค่10ที่เท่านั้น
ไม่มีหมดแล้ว ไม่มีร้านเบอร์ห้าเขาไม่ขาย ซื้อที่ไหนล่ะ
ฟิลเตอร์มา ฟิลเตอร์หาย ตาแดงนะ ตาแดงนะ
เร็วทุกคนเร็ว คุ้ม
พิธีกรร่วม3คนไม่ได้เดี๋ยวจะแย่งกันพูด
ตกเข้าเราอยู่ได้ปะ
ได้ไปได้หมดเลยยกสดได้
ไม่มีด้วยเหรอหยกสด
อุ้ยโกโก้
ไม่อยากกินอ่ะ
โกโก้สุภรักษ์ดูอยู่
สุภเลิก
สุภเลิก เอออะไรยักษ์สุภเลิกผสมกันอยู่ไหนเอ่ยคุณผู้จัดการ
เออหายไปเลย
นู่นนางจบเขาซอย
ขึ้น ขึ้นมาพร้อมกันไม่ใช่หรอ
พี่ซันเก็บเถอะ เดี๋ยวหนูเมา
พี่แชมป์ พี่แชมป์
พี่แจ๊ค
ยกสดยกสด แรงมาก
ทุกคนมาเร็วพิมพ์มา
อุ้ยจะ20,000ได้2,000 คน หมดแล้วจริงดิยังไม่ได้กินเลย
ทุกคนพิมพ์มาเร็ว สวัสดีครับ
เขามีในสต็อกไหม
โอ้ย
จะกินของหวาน
แต่บอกไม่หิว
เฮ้ยมันหนาว
พิมพ์รหัสมาเร็วพิมพ์รหัสมาเร็ว รอบชุดว่ายน้ำหมดแล้ว เหลือรอบชาติพันธุ์ กับขวัญใจเชียงใหม่ โดนเล็บ
เร็วๆ
เดี๋ยวต้องไปแล้วทุกคน
ต้องพิมพ์มาตอนนี้เลยนะ
เนื้อหนังหลุดไม่รู้ตัว ทายอินก่อน ไปแล้วนะทุกคนไม่พิมพ์ไปแล้วนะบ๊ายบาย